สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงลาลีก้าอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับคุยกันหลังเกมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟเลกแรกนะครับเรอัลมาดริดบุกไปชนะเบนฟิก้า1-0 จากประตูชัยของวินิซิอุสจูเนียร์ในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 50 ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประตูที่สวยงามและก็สำคัญมากๆเลี้ยงตัดจากด้านซ้ายครับเข้ามาด้านในแล้วก็ปั่นเข้าเสาไกลนะครับสุดปัญญาที่ตรูบินจะเซฟเอาไว้ได้ว่ากันในส่วนของเกมฟุตบอลก่อนเมื่อคืนที่ผ่านมามาดริดเล่นได้สุดยอดมากนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าประทับใจของทีมชุดขาวในฤดูกาลนี้อาจจะเริ่มต้นได้ไม่ร้อนแรงเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็ยกระดับเกมขึ้นมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นดีขึ้นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับถ้าแยกย่อยในแต่ละตำแหน่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูติโบกุตัวเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เขาโชว์ฟอร์มระดับ world class ให้เห็นและพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาคือผู้รักษาประตูหมายเลขหนึ่งของโลกจริงๆคะแนนความสามารถจากมาก้าเนี่ยยกให้กุ๊กตัว 10 คะแนนเต็มเลยนะครับจังหวะการเซฟสำคัญที่ทำให้ลูกยากกลายเป็นลูกง่ายกุ๊กตัวมีส่วนต่อชัยชนะของเรอัลมาดริดอย่างมากในส่วนของแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโอ้โหบอลยาวของเทรนต์แม่นยำจริงๆนะครับมีส่วนทำให้เกมของมาดริดเนี่ย เปลี่ยนไปด้วยมิติ ทั้งจังหวะการเปิดให้กับ เฟเดริโก วาเวเดนะครับบอลยาวให้วินิซิอุสจูเนียร์หรือการจ่ายให้กับเรียนบัปเป้ที่พลาดการ tap in เข้าไปเพียงเสี้ยวมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับเทรนต์ ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเวลาแรก ถือว่าเป็นของดีที่มาดริดเพิ่งจะได้กลับมาจริงๆนะครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนรายอื่นๆเดริเกอร์เฮาเซนนะครับก็ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมเกมรับเนี่ยอาจจะมีจังหวะเสียสมาธิอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมถือว่าแข็งแกร่งยันเกมรุกของเบนฟิก้าเอาไว้ได้อามาโรกาเดรัสก็เล่นดีแต่ในแดนกลางคนที่โดดเด่นที่สุดก็คงจะต้องยกให้กับอุลเลงชัวเมนี่เล่นได้ตามแท็กติกเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ทำให้เกมของมาดริดเนี่ยค่อนข้าง flow เปิดโอกาสให้กามาวินก้าได้ขยับสูงเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกโดยตัวเขาเองเนี่ยปักหลักปัดกวาดเกมอยู่ตรงกลางสนามตัดจังหวะสำคัญสำคัญได้ตลอดนะครับเรียกได้ว่าในเกมกับเบนฟิก้าแทบจะไม่มีจังหวะพลาดเลยสำหรับทางด้านของชัวเมนี่อาจจะมีพลาดเล็กๆน้อยๆในช่วงท้ายเกมแต่นั่นก็ถือว่าสมบูรณ์แบบมากๆแล้วสำหรับชัวเมนี่นะครับกามาวินก้าก็ทำได้ดีส่วนเฟเดริโก วาเวเดก็อยู่ในมาตรฐานเช่นเดียวกันนะครับอาดากูแลดูจะ drop ลงไปหน่อยรวมไปถึงเคลียนบัปเป้ที่โอกาสยิงมีแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะส่งบอลผ่านมืออนาโตลีตรูบินได้โดยภาพรวมนี่เป็นเกมที่ ยอดเยี่ยมสำหรับเรอัลมาดริดนะครับถ้า ตัดเรื่องของการเหยียดผิวนะครับวิวาทะระหว่างทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์กับจาลูก้าเปสเตียนี่มิดฟิลด์อาร์เจนไตน์ของเบนฟิก้าออกไป ซึ่งทำให้เกมนั้นมีการ walk out ไป 10 นาทีด้วยกัน ก็เรื่องนี้เดี๋ยวก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนต่อไปนะครับ แล้วก็ดูว่าทางยูฟ่าจะตัดสินออกมาอย่างไร ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าสิ่งที่เปสเตียนี่พูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกันอยู่แล้วนะครับ แต่จุดหนึ่งที่มีการพูดถึงกันซึ่งก็เปราะบางเหมือนกันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนก็คือการฉลองชัยจังหวะฉลองประตูของวินิซิอุสจูเนียร์ มูรินโญ่บอกว่าก็จริงๆยิงเข้าไปแล้วมันสวยงามแล้วเนี่ยก็ไปเฮกับเพื่อนร่วมทีมตัวเอง การมาเต้นการมาทำอะไรแบบเนี้ยมันเป็นการยั่วยุทำให้แฟนบอลหลายหมื่นคนในสนามเนี่ยเกิดอารมณ์ร่วม แล้วก็ทำให้เกมมันระอุโดยใช่เหตุ ซึ่งก็มีคนที่ทั้งเห็นด้วยกับคำพูดของมูรินโญ่แล้วก็ไม่เห็นด้วยกับคำพูดของเขานะครับ เพราะว่าก็มองว่าทางด้านของวินิเนี่ยก็มี สิทธิเสรีภาพนะครับในการที่จะฉลองประตูแบบไหนก็ได้ ซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่มุมมองนะครับแต่เรื่องนี้นะครับไปว่ากันในเรื่องของการสอบสวน ซึ่งทางยูฟ่าคงจะมีการสอบสวนอย่างเต็มที่นะครับดูว่าผลจะออกมาอย่างไร สรุปก็คือเกมนี้ถ้าตัดเรื่องของการเหยียดผิวไป เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ อีกเกมหนึ่งของอามาโร อาร์เบลัวส่วนตัวผมให้เรื่องของการปลุกเร้าทีมนะครับ เรื่องของแท็กติกที่วางลงมาการกระตุ้นให้นักเตะเล่นออกมาได้อย่างเต็มศักยภาพเนี่ยถือว่าอาร์เบลัวทำได้ยอดเยี่ยม ผมให้ 9 เต็ม 10 คะแนนเลยสำหรับ คะแนนเทรนเนอร์ของอาร์เบลัวในเกมนี้ครับ